โลโก้นกส้มไทย พี บี เอส ที่สนามหญ้าริมสระน้ำมีคนนั่งวีลแชร์และเข็นวีลแชร์
ตอนที่ยังเดินได้ก็เล่นน้ำปกติ แต่ว่าพอเรามาพิการเงี้ยเราคือบางครั้งเราก็ไม่รู้เราจะเล่นยังไงอ่ะพี่
ที่สระน้ำมีชายนั่งวีลแชร์สองคนอยู่ริมสระ
เฮ้ยสระน้ำมีทางลาดไม่เคยเจอไม่เคยเจอแบบเห็นแล้วแบบเฮ้ยยังไงวะเนี่ยต้องลงต้องลงให้ได้เลย
ความที่เราไม่คาดคิดเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งดีนะพี่ในการท่องเที่ยวเพราะว่าอะไรพี่เราจะได้มาซ้ำกับมันอีกรอบนึง
ที่ถนนชายนั่งวีลแชร์สองคนอยู่ข้างๆกันจับล้อหมุนไปข้างหน้าข้อความตัวอักษรชีวิตใครใช้ซะ Live Your Life วีลแชร์สองคันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าข้างๆกันข้อความตัวอักษรดินแดนแห่งโอกาสของชีวิตพวกเขานั่งอยู่ริมน้ำชายมีหนวดชี้นิ้วไปข้างหน้าที่ถนนทั้งคู่อยู่ข้างๆกันและจับล้อหมุนไปข้างหน้า
ชื่อรณภัฎ วงศ์ภานะครับชื่อเล่นชื่อออมครับปัจจุบันทำงานอยู่ที่ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการพุทธมณฑลครับเป็นอัมพาตครึ่งท่อนล่างครับก็ประสบอุบัติเหตุครับโดน
ที่รถยนต์ประตูด้านคนขับเปิดออกออมยกวีลแชร์ออกมาจากรถและกางออกเขาดันตัวเองออกจากรถและนั่งบนวีลแชร์
สาโรจน์สุวรรณไสระนะครับหรือชื่อเล่นชื่อกุ้งครับตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการพุทธมณฑลครับอายุก็สามสิบสองปีครับปีนี้สามสิบสามครับเป็นผู้พิการใช้วีลแชร์ปีนี้เข้าปีที่สิบเอ็ดครับสาเหตุก็คือโดนยิงมาครับ
วันนี้ออมกับกุ้ง คนพิการทางการเคลื่อนไหวจากเอวลงไป ขับรถพากันไปเที่ยวที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา ทริปนี้มีพี่วันผู้ช่วยเหลือคนพิการที่เรียกว่า Patient Assistant หรือ พี เอ ไปด้วย โดยมีจุดมุ่งหมายอยู่ที่ at Wheelchair Farm ที่ทำสวนเกษตรเชิงท่องเที่ยวอยู่บนภูเขา
บนถนนออมและกุ้งหมุนล้อวีลแชร์ไปตามทางข้างๆกัน
ตั้งแต่เป็นผู้พิการมาครับก็สิบปีปีนี้ครับปีที่สิบเอ็ดก็ไม่เคยเที่ยวเขาเพราะว่าไม่คิดว่าเที่ยวได้อะเอ้ยภูเขาอะมันจะขึ้นไปยังไงวีลแชร์จะขึ้นได้ไหมและที่ข้างบนเขามันจะมีห้องน้ำคนพิการไหมสถานที่มันไม่น่าจะเอื้ออำนวยกับเราอะก็เลยคิดว่ามันมันคงมาไม่ได้หรอกพิการเราก็ไม่น่าจะมาได้
ที่ถนนด้านข้างรถยนต์ออมและกุ้งจับล้อวีลแชร์หมุนไปตามทางข้างๆกันล้อรถยนต์หมุนบนถนนด้วยความเร็วออมและกุ้งจับล้อวีลแชร์หมุนอย่างว่องไวล้อรถยนต์หมุนบนถนนอย่างรวดเร็วออมหมุนล้อวีลแชร์นำหน้ากุ้งไปกุ้งยิ้มกระจกด้านหลังรถยนต์มีสัญลักษณ์คนนั่งวีลแชร์ติดอยู่ที่ถนนด้านหลังเป็นภูเขารถยนต์สีเทาวิ่งผ่านทางโค้งด้านในรถยนต์กระจกมองหลังส่องให้เห็นหน้าออมกุ้งนั่งอยู่ตรงที่นั่งผู้โดยสารด้านหน้ารถยนต์สีเทาวิ่งไปตามถนนที่โค้งไปมาด้านในรถยนต์กุ้งและออมนั่งข้างกันภูเขาและต้นไม้รถยนต์สีเทาวิ่งผ่านสองข้างทางที่เป็นพื้นดินมีต้นไม้เล็กและต้นไม้ใหญ่สลับกันไปด้านข้างรถยนต์มีต้นไม้ใหญ่และบ้านไม้ถนนเส้นยาวที่มีบ้านเรือนเรียงรายต่อกันมือขวาออมจับพวงมาลัยรถรถวิ่งผ่านป้าย
At Wheelchair Farm ที่ออมกับกุ้งจะมาเที่ยวในวันนี้ เป็นฟาร์มเกษตรผสมผสาน ฟาร์มสเตย์สำหรับการท่องเที่ยวที่บริหารและดำเนินการโดยกลุ่มคนพิการ และผู้ดูแลคนพิการในเขตจังหวัดนครราชสีมา ได้รับการสนับสนุนอาชีพคนพิการจากผู้ประกอบการตามมาตรา สามสิบห้า ของพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
กุ้งวางกระเป๋าบนวีลแชร์
ที่มาวีลแชร์ฟาร์มที่ตั้งแต่เข้ามาเลยครับเดินทางเข้ามาเลยเฮ้ยมันมีอยู่จริงเหรอ
กุ้งสะพายกระเป๋า
คนพิการขึ้นมาทำงานได้จริงๆเหรอ
มือดันแท่งเหล็กที่ล้อวีลแชร์และปิดประตูรถออมวางวีลแชร์
ที่ผมมาที่เนี่ยเพราะว่าผมอยากจะมาเรียนรู้มุมมองของเขา
ออมดันตัวเองออกจากรถและนั่งวีลแชร์เขาหยิบกระเป๋าห้อยที่วีลแชร์
เขารวมกลุ่มคนพิการขึ้นมาเนี่ยเขาทำยังไงมันถึงขยายจนมาทำเป็นฟาร์มได้ยังไง
ที่ด้านหน้าอาคารรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างจอดอยู่คนใส่เสื้อสีส้มกางเกงสีดำขาขวาโก่งหนึ่งข้างเดินไปที่รถมอเตอร์ไซค์เธอใส่หมวกใบใหญ่ใบหน้ายิ้มแย้มมือจับแฮนด์มอเตอร์ไซค์ เท้าซ้ายเหยียบที่สตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์วันเดินไปที่รถเอากระเป๋าสองใบใส่รถพ่วงและขึ้นไปนั่งบนรถพ่วงด้วย
At Wheelchair Farm แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแห่งนี้ บริหารงานโดยพี่สองคน คนแรกคือพี่เอ
หญิงเสื้อส้มขี่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปตามทางผ่านดอกไม้สีชมพูหลายต้น
และอีกคนก็คือพี่โต้ง ซึ่งเป็นประธานกลุ่ม
ชายวัยกลางคนหมุนล้อวีลแชร์ขึ้นเนินมีคนพยุงด้านหลัง
เมื่อออม กุ้ง และพี่วันมาถึง พี่ทั้งสองคนก็พาเข้าบ้านพักก่อนเลยครับ
กุ้งจับล้อหมุนไปข้างหน้าบนทางลูกรังคนนั่งวีลแชร์มีคนเข็นผ่านไปวันยกกระเป๋า
หลังจากที่พูดคุยกับพวกพี่ๆเสร็จเขาพาขึ้นมาข้างบนใช่ไหมตัวบ้านเนี่ยชอบรู้สึก รู้สึกว้าวตรงที่ว่ามันมีทางลาดซ่อนอยู่ ข้างหลัง
ที่ทางลาดต้องนั่งวีลแชร์มีคนเข็นนำหน้าวีลแชร์อีกสองคันเคลื่อนตามกันมา
ตอนแรกเราก็คิดในใจจะให้เรามานอนชั้น ชั้นสองแล้วจะขึ้นยังไงวะเนี่ยชั้นสองใช่ไหมพี่ก็งงอยู่เหมือนกัน
ออมและกุ้งจับล้อวีลแชร์หมุนไปตามทางลาดเรียงกันเป็นแถวตอน
แล้วพอขึ้นมาปุ๊บสิ่งที่ชอบเลยก็คือบริเวณตรงนี้พี่ เพราะว่ามันจะเห็นวิวรอบเลยพี่ซึ่งมันดีมากเลยคุ้มกับทางที่เรามาอย่างเงี้ยพี่พอมาเจอแล้วมันก็รู้สึกดี
ค่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตแนะนำเรื่องห้องพักนะคะ ห้องพักด้านบนก็จะมีที่พักสำหรับสี่ท่าน แต่ถ้าต้องการเพิ่มก็สามารถเพิ่มได้ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นเตียงค่ะ พักได้สามท่าน ส่วนห้องน้ำนะคะ จะมีเบเกอร์ที่เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ด้านหน้า แล้วก็ถ้าเกิดวีลแชร์สะดวกนั่งตัวที่สุขภัณฑ์ได้ก็ได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกยังไงก็เดี๋ยวแจ้งทางเราเอาเก้าอี้มาเสริมในส่วนของนั้นห้องน้ำได้ค่ะ
สระน้ำเนาะถ้าอยากจะลงเล่นช่วงเย็นลมแดดร่มลมตกเราทำสำหรับวีลแชร์นะและบุคคลทั่วไป
ถ้าจะลงสระน้ำนะคะ ที่ฟาร์มเราจะมีวีลแชร์ไว้สำรอง ก็แจ้งได้เลยนะคะ
สระว่ายน้ำขนาดใหญ่น้ำสีฟ้าใสขอบสระเป็นอิฐมีน้ำไหลจากชะง่อนหินเล็ก
เนี่ยพอเห็นสระน้ำปุ๊บแล้วก็โอเคละ <laughs> รู้สึกโอเคชื่นใจแล้วเฮ้ยมันมีสระน้ำเฮ้ยสระน้ำสวย
กุ้งนั่งวีลแชร์โดยมีวันเข็นอยู่ริมสระ
เฮ้ยสระน้ำมีทางลาดไม่เคยเจอไม่เคยเจอแบบเห็นแล้วแบบเฮ้ยยังไงวะเนี่ยต้องลงต้องลงให้ได้เลย
โขดหินขอบสระมีน้ำไหลออกจากชะง่อนหินเล็กต้องนั่งวีลแชร์มีคนเข็นพร้อมด้วยออมและกุ้งลงทางลาดของบ้านมาที่สวน
ในกลุ่มของ at Wheelchair Farm ก็คือสถานประกอบการเนี่ยให้เงินทุนกับทางกลุ่มเรามาทำเรื่องของงานเกษตรเชิงท่องเที่ยว จะมีกฎหมายการจ้างงานคนพิการนะคะ ก็คือมาตราสามสิบห้า คือถ้าเกิดคุณไม่จ้างคนพิการในสถานประกอบการ คุณก็จ่ายเงินเข้ากองทุน แต่ในส่วนของเราเป็นมาตราสามสิบห้าเนี่ยก็คือสถานประกอบการต้องมาให้เงินทุนกับทางกลุ่มคนพิการหรือคนพิการโดยตรง จากเงินที่เขาจะต้องส่งเข้ารัฐบาล ส่งเข้ากระทรวง แต่เขามาถึงเราโดยตรง
หญิงเสื้อส้มเดินในสวนข้อความสวนมัลเบอรี่หรือหม่อน
มันเกิดอาชีพที่แบบหลายๆคนไม่คาดคิดว่าเฮ้ยคนพิการจะทำได้เหรอ คนพิการจะมีกิจการเป็นของตัวเองได้เหรอ มันได้จริงๆ กฎหมายก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง พูดเรื่องกฎหมายชัดๆ แต่กับคนพิการเนี่ยต้องใช้คำว่าโอกาสที่มาหาเรา โอกาสที่เราจะได้มีอาชีพ โอกาสที่เราจะได้ทำในสิ่งที่ เราต้องการที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆ
ลูกเมลอนสีเขียวห้อยอยู่กับต้น เรียงรายหลายลูก บนพื้นดินเท้าคนสี่คนก้าวเดิน โดยมีหนึ่งคนใช้ไม้ค้ำยัน อีกคนหนึ่งเดินกระเพลก
ถามว่ากลุ่มเราเนี่ยคนพิการเนี่ย พร้อมไหมไม่ได้พร้อมนะคะ แต่ละคนไม่ได้มีความพร้อมในตัวเองเลย มีความต่างกันแบบสิ้นเชิง
หญิงเดินกระเพลกเดินนำหน้าหญิงใช้ไม้ค้ำยันข้อความตัวอักษรสวนมะเขือเทศ
แต่เราก็แบบ เฮ้ยน่า เราต้องเป็นอีกหนึ่งที่จะเป็นตัวอย่างให้กับ อีกหลายๆคนที่จะทำแล้วก็ ทำได้ถ้าเราจะทำอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องอาชีพเรื่องของการทำงาน
ที่แปลงผักหญิงสี่คนก้มจับที่พุ่มไม้มือที่ใส่ถุงมือเอื้อมไปเด็ดผลมะเขือเทศและนำใส่ตะกร้าที่วางอยู่บนพื้นหญิงใช้ไม้ค้ำยันยื่นมือมือที่สวมถุงมือสีดำใช้สองมือประคองและเด็ดผลมะเขือเทศสีแดงคงมะเขือเทศสีเขียวไว้ที่ต้นมะเขือเทศสีแดงจำนวนมากในตะกร้า
ของเราก็จะลงมะเขือเทศค่ะ รู้ไหมคะมะเขือเทศของเราพันธุ์อะไรคะ
阿拉斯ก้าครับ
อาราก้ามันปูหรือเปล่าครับ
<laughs> อาจจะใกล้เคียง อ๋อถ้าปูคงไม่มาอยู่แถวบนเขาอะนะคะ อันนี้ของเราจะเป็น
ปูไปอยู่ต่างประเทศพี่ <laughs> ครับ
<laughs> อันนี้ของเราเป็นสีดาค่ะ พันธุ์สีดาก็จะเหมาะกับพื้นที่หน่อยค่ะ แล้วก็เนื้อก็จะ หนาหน่อย ช่วงนี้ก็เริ่มไปปลายรุ่นแล้วค่ะ ก็จะลูกขนาดจะเล็กลงหน่อย แล้วก็ของการปลูกของเราก็จะมีการปรุงดินโดยใช้ปุ๋ยหมักของเราค่ะ
อืม
จะเห็นมีงานปุ๋ยหมักในฟาร์มนะคะ
อืม
ในแต่ละจุดของฟาร์มเราก็จะมีเป็นจุดๆไป
พี่เอกครับแล้วผลผลิตมะเขือเทศเนี่ยพี่เราเอาไปขายยังไงบ้างอะพี่
ของที่ฟาร์มเราเนี่ย ไม่ได้ไปขายที่ไหนนะคะ ของเรานี่ก็คือจะเอานำมาแปรรูปเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นราคามะเขือเทศช่วงหน้าหนาวเนี่ย
อืม
ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองบาทถึงห้าบาท ราคาจะไม่สูงมากนะ แต่ถ้าเป็นอีกช่วงหนึ่งก็จะราคา จะแพงขึ้น แต่ของเราเนี่ยก็คือเอามานำมาแปรรูปเลย
ออมพยักหน้าสองครั้งหม้อใส่มะเขือเทศผ่าซีกโรยน้ำตาลวางบนเตาไฟน้ำในหม้อมะเขือเทศเดือดมีฟองผุดตรงกลางหม้อหญิงใช้ไม้ค้ำยันหยิบมะเขือเทศจากกะละมังในมือวางแผ่บนผ้าตาข่าย
เคยเห็นคนพิการทำเกษตรไหมก็ส่วนใหญ่ที่จะเห็นก็คือเป็นฟาร์มเมลอนครับพอมาที่เนี่ยก็จะเห็นคนพิการที่เขาทำไร่ทำสวนบนภูเขาด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกเออเออก็เป็นครั้งแรกของเราได้ที่ที่เราได้เห็นตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเขาจะทำกันยังไงจะทำกันได้แล้ว ก่อนหน้านี้ผมก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องการเกษตรเท่าไหร่พี่ก็จะเห็นแบบแค่แบบเขาปลูกอะไรอย่างเงี้ยข้างทางอะไรเงี้ยหรือที่บ้านก็แม่ก็ปลูกเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้สนใจอะไรเลยพอเรามาที่เนี่ยเออจริงๆก็เหมือนที่เขาบอกนะบางอย่างอ่ะคือมันราคาไม่แพงใช่ไหมพี่อย่างเช่นมะเขือเทศหรือผักชีอย่างเงี้ยอย่าไปต่อเขาเลยอะไรเงี้ยการปลูกมันมันไม่ยากนะพี่แต่วิธีการรักษากว่าจะเก็บเกี่ยวได้เงี้ยรู้สึกว่ามันก็ยากเหมือนกัน
ที่ตะแกรงตากหญิงใส่หมวกหยิบมะเขือเทศสีแดงบนผ้าตะข่ายใส่ตะกร้าเธอถือตะกร้าเดินไปข้อความตัวอักษรมะเขือเทศเชื่อมแปรรูป
หลังจากที่เก็บมะเขือเทศพี่เอกแกก็พาไปดูวิธีการทำตอนแรกก็ได้แต่ดูใช่ไหมครับทีนี้พี่เอกก็เลยบอกว่าให้ลองทำดูไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ลองทำดูกับพี่กุ้ง
มือคู่หนึ่งใช้มีดผ่ามะเขือเทศโยนลงถังน้ำออมและกุ้งสวมถุงมือมือคู่หนึ่งผ่ามะเขือเทศออมมองมือหญิงที่จับมีดมือคู่หนึ่งผ่ามะเขือเทศกุ้งพยักหน้ามือถือมีดและหยิบมะเขือเทศเขาบีบมะเขือเทศทั้งคู่ช่วยกันผ่ามะเขือเทศ
ตอนแรกที่เห็นเนี่ยตอนกินข้าวคิดว่ามันเป็นหมูแผ่นจะไปหยิบมันอยู่แล้วแต่พอไปดูใกล้ๆแล้วมันเหมือนคล้ายๆพริกก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้เลยว่ามันมีมะเขือเทศอบแห้งพอลองกินเข้าไปแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อยหนึบๆเหมือนเหมือนคล้ายๆลูกเกดอะพี่เวลาเรากินลูกเกดอารมณ์เดียวกันเลยพี่ พี่โต้งถ้าถ้าพื้นมันเรียบกว่านี้คงเข็นสบายนะพี่
ก็เดี๋ยวผมจะเอาทรายมาใส่นะตามร่องนี่แหละ ตอนนี้ผมจะให้หญ้ามันเกิดก่อน พอเวลาเราใส่ทรายปุ๊บรดน้ำเดี๋ยวหญ้ามันจะทะลุขึ้นมาจากทรายเลยครับผม
วีลแชร์เคลื่อนที่ไปบนพื้นอิฐที่มีหญ้าขึ้นแซมที่สระน้ำมีน้ำตกเล็กๆด้านหลังเป็นโขดหิน
เดี๋ยวตอนเย็นมาเล่นน้ำตกเลยนะ มนุษย์ล้อลงได้อันเนี้ย
ที่สระน้ำแสงอาทิตย์ส่องผ่านด้านหลังน้ำตกเล็กเป็นเส้นสีส้ม
ตอนเห็นสระน้ำเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาเลยนะพี่โดนแล้วต้องโดนต้องเล่นให้ได้เลยมันคือมันสวยพี่
ที่ริมสระเท้าเปล่าบนที่วางเท้าวีลแชร์
ตอนที่ยังเดินได้ก็เล่นน้ำปกติแต่ว่าพอเรามาพิการเงี้ยเราคือบางครั้งเราก็ไม่รู้เราจะเล่นยังไงอ่ะพี่เวลาเราเห็นสระน้ำหรือทะเลหรือน้ำตกอะไรเงี้ยเราก็คิดว่ามันเป็นวิวธรรมชาติพี่
ที่สระน้ำกุ้งวันและออมอยู่ที่ริมสระ
นานมากครับไม่ได้ลงน้ำเลยบางทีเราไปเที่ยวไปทะเลอย่างเงี้ยถามยากลงน้ำไหมก็ยากนะแต่คือลงไปหน่อยหนึ่งรถก็ติดทรายไปครอบครัวก็ไม่ไม่ได้มีคนแบกหามก็ได้แต่นั่งชายหาด
ออมและกุ้งนั่งอยู่ริมสระกุ้งจับล้อหมุนไปตรงทางลาดลงสระน้ำเขาค่อยๆเคลื่อนที่ไปในน้ำ
สิบกว่าปีแล้วไม่ได้ลงเลย ผมดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสได้ลงน้ำอีกครั้งหนึ่ง
กุ้งจับล้อหมุนไปข้างหน้าในสระน้ำ เขาค่อยๆจับล้อหมุนลงทางลาดในสระน้ำ ตัวของเขาและวีลแชร์ค่อยๆลงไปในน้ำลึกขึ้น เขายิ้มและจับล้อหมุนเลี้ยวไปตามทางโค้งของสระ วีลแชร์ของเขาอยู่ในน้ำทั้งคันโดยที่ส่วนล้อและที่นั่งอยู่ใต้น้ำ ขาเข่าและมือของเขาสัมผัสน้ำในสระ เขายิ้ม ที่ใต้น้ำเท้าของเขาสัมผัสพื้นสระ มือยังคงจับล้อหมุนไปข้างหน้า ภาพสะท้อนกลับหัววีลแชร์ในน้ำ กุ้งยิ้ม
ผมจะเก็บภาพไว้เลยว่า เฮ้ยเราเราสามารถลงได้
ที่ใต้น้ำเขาจับล้อหมุน
มันโอเคกับเรานะ
ภาพกลับหัวกุ้งนั่งแช่เท้าในสระน้ำพร้อมวีลแชร์
ถามว่ากลัวไหมก็ก็กลัวในในระดับหนึ่งนะพี่เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตอนที่เราย้ายตัวจากวีลแชร์ลงไปในในในน้ำแล้วเนี่ย เราจะ ควบคุมได้ไหมอะไรเงี้ย
ออมจับล้อหมุนไปข้างหน้าตามทางลาด
ความรู้สึกตอนที่ลอยแล้ว มันมันสบายพี่มันสบายมากเลยแล้วตรงที่มันมีความสุขมากก็คือว่าเฮ้ย เออ การมาท่องเที่ยว ในครั้งนี้เรารู้สึกเออ คุ้มแล้วเราได้ผ่อนคลาย
ทั้งสองคนนั่งอยู่บนพื้นสระ ออมใช้มือข้างหนึ่งเท้าไว้ที่วีลแชร์ ออมใช้มือจับขอบสระ เขาคู่หนึ่งลอยอยู่บนน้ำ ออมนอนอยู่บนน้ำ เขายิ้ม
ตอนท้ายๆที่ว่ายน้ำแล้วรู้สึกไม่อยากจะขึ้นกันเพราะว่าเราไม่ต้องกลัวแล้วว่าเราจะจะจมน้ำหรืออะไรแค่ว่าเราได้ลองว่ายน้ำกันดูด้วยอะไรเงี้ยอืมซึ่งซึ่งไม่เคย ได้ลองว่ายน้ำเลย คือพูดง่ายๆว่ามันก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่เราได้ลองทำในสิ่งที่เราอยากทำอะไรเงี้ยพี่ มันเหมือนคล้ายๆว่าโอกาสมันมาถึงแล้วอะถ้าเราไม่ลองทำดูอะไรเงี้ยแล้วเราเราเราจะไปลองทำตอนไหนอะไรเงี้ย
ทั้งคู่ค่อยๆนอนหงายในน้ำ และใช้แขนกวาดน้ำจากด้านข้างลงไปทางปลายเท้า ทั้งคู่นั่งอยู่ในน้ำระดับหน้าอกที่ขอบสระ หันหน้ามองกันพูดและยิ้ม ออมและกุ้งหันหลังอยู่ในสระน้ำ ขณะที่วีลแชร์คันหนึ่งอยู่บนหญ้าริมสระ ตอนกลางคืนลูกชิ้นห้าไม้วางอยู่บนตะแกรงเตาไฟ
อร่อยไหมเนี่ยพี่ อย่าให้เสียชื่อร้านเขาอะไรนะ น้ำจิ้มมือหนึ่งลูกชิ้นทอด มือหนึ่ง มือหนึ่ง หลายคนก็ถามทำไมมือหนึ่งอาจจะดูแขนกันสิ
ชายแขนเดียวใช้มือย่างของบนเตาไฟ
การที่เรามาเที่ยวเชิงเกษตรที่ Wheelchair Farm ที่ได้เลยจริงๆก็คือ เราไม่คิดว่า ทำไร่ทำสวนเนี่ยมันจะเที่ยวยังไงอะไรเงี้ยมันมันนึกไม่ออกเลยพี่ เพราะว่าภาพในหัวเราคิดแต่ว่ามันจะมีพืชผักอะไรเงี้ย แต่พอมาแล้วเอยเออมันได้มันได้เที่ยวจริงนะ มันได้ทั้งเที่ยวได้ทั้งผ่อนคลาย
พี่คิดยังไงครับที่ว่ามาทำชมรมคนพิการหรือบนเขาเนี่ยครับ
ไม่ใช่ความคิดผมแค่คนเดียวไง เออแต่เนี้ยมันมีหลายๆคนที่มาแชร์กัน จนตกตะกอนปุ๊บเออ ไม่มีใครเขาทำนะ ใช่ไหมไม่มีใครเขาทำลองไหมลองลองก็ลอง
กุ้งพยักหน้า
มันเปลี่ยนมุมมองในหัวเราคือแบบว่าจะคิดว่ามันมันไม่น่าเที่ยวได้แต่มันก็เที่ยวได้คือที่พักอะไรพวกนี้มันเขาเข้าใจคนทุกคนต้องใช้ได้ ไม่ไม่จำเป็นจะต้องคนพิการอะไรเงี้ย เราไม่คิดว่าที่บนภูเขาอ่ะมันจะมีแม้เราไปเที่ยวรีสอร์ทบางรีสอร์ทยังไม่มี ก็ไม่คิดว่าที่นี่จะมี
ไม่มีใครหรอกที่มองคนพิการว่า เฮ้ยเก่งเว้ยเฮ้ยทำได้เว้ย แต่อย่าลืมนะคนพิการเราเองก็ต้อง มุมกลับทำให้เขาเห็น ว่าเราทำได้
ชายห้าคนอยู่หน้าบ้านมีดวงไฟสีขาวให้แสงสว่าง
ความที่เราไม่คาดคิดเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งดีนะพี่ ในการท่องเที่ยวเพราะว่าอะไรพี่ เราจะได้มาซ้ำกับมันอีกรอบหนึ่งไงพี่
ได้ยินเสียงในใจอยากออกเดินไป
ท้องฟ้าที่มีเมฆปกคลุม ที่ทางลาดลงเขา
มองไม่เห็นทางเดินก็ไม่เป็นไร
ออมกุ้งและวันตามกัน
สิ่งที่รู้คือคงมีเธอเคียงไป
ผ่านต้นไม้มากมาย
ปล่อยให้หัวใจ พาฉันก้าวออกไปไปฟังเสียงลมที่แตะท้องฟ้า
ดอกหญ้าเอ็นไปมา
ได้มองเห็นหัวใจของคนใหม่ๆ
ทั้งสามคนที่เนินหิน
กี่ภูเขามีทางให้ก้าวเดินไป
ออมมองมือ ทิวทัศน์เขาต้นหญ้าและต้นไม้
จะไม่สนใจ จะขอแค่ออกไป
ตอนเช้าตื่นขึ้นมาตอนคืนนะผมเปิดพัดลมใช่ไหมพี่ตีสี่ตีห้าผมต้องลุกขึ้นมาปิดพัดลมนะหนาวมากสิบหกองศาเหมือนเราไปภาคเหนือเลยมองไป ทิวทัศน์รอบๆเนี่ยก็จะมีหมอกถ้าเป็นเที่ยวเชิงแบบเนี้ยไม่ได้ออกมาเที่ยวอย่างเงี้ยนานนานแล้วพี่เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะไปเที่ยวกับแฟนสองคนก็คือไม่มีอะไรมากพี่ก็ไปเที่ยวธรรมดา ตามต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนพักที่โรงแรมเงี้ยมันจะไม่ได้บรรยากาศแบบ แบบ มาเที่ยวบนภูเขาอะไรเงี้ยพี่ธรรมชาติใช่ มันจะเป็นธรรมชาติมากกว่า
ที่ถนนริมเขาสูงใหญ่ออมจับล้อหมุนไปข้างหน้าตามถนนโดยมีวันเข็นวีลแชร์กุ้งตามมา
คุณค่าของการท่องเที่ยวสำหรับตัวผมผมคิดว่านอกจากการที่เราได้มาเจอ วิว สวยๆหรือว่าสถานที่ต่างๆเนี่ยมันสิ่งสำคัญเลยของผมก็คือ การได้มิตรภาพ มิตรภาพระหว่างการเดินทางหรือมิตรภาพที่เรามาสถานที่ท่องเที่ยวด้วยอะไรเงี้ยกลุ่มพี่คนพิการเนี่ยก็เหมือนกับว่าเฮ้ยเราได้มิตรภาพพี่ๆมันคุ้มกับการที่เราพาตัวเรามามาไกลจากบ้านเพื่อที่จะ มาพักผ่อนอะไรเงี้ย
มือคู่หนึ่งตอกไข่ลงในชาม ออมนั่งอยู่ข้างถังแก๊ส เอื้อมมือไปหยิบน้ำมัน กุ้งตีไข่ในชาม
ก็อยู่ฟาร์มสเตย์ก็ต้องทำกับข้าวกินเองนะครับ ชีวิตบ้านๆนะครับของชายสองคน ไม่ใช่ว่าคนพิการอย่างเดียวคนทุกคนนะพี่มันอยากเที่ยว แต่ว่าบางครั้งคือเขาอาจจะติดอุปสรรคอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาออกมาเที่ยวไม่ได้
ไข่เทลงในกระทะที่มีน้ำมันเดือดไข่เริ่มฟูขึ้น
ผมว่าการท่องเที่ยวเนี่ยมันมันสำคัญในเรื่องของสภาวะข้างในด้วยอะไรจิตใจไงพี่อย่างผมมาผมก็รู้สึกว่าเอ้ยผม happy มีความสุขในการที่ผมได้มาท่องเที่ยวเชิงเกษตรอะไรอย่างเงี้ย เคยกินโรตีไหมพี่ โรตีแป้งหนาๆพี่
เหรอ
อารมณ์เดียวกันเลย การท่องเที่ยวเนี่ยคือมันเป็นการเปิดโอกาสนะครับทำให้เราได้เรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิด
ชายสองคนอุ้มออมออกจากวีลแชร์ไปขึ้นรถ เอ ที วี ออมจับแฮนด์รถ ชายจับขาออมขยับ
มันเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้ทำในสิ่งที่เราไม่เคยได้ทำให้เราเนี่ยได้ลองในสิ่งที่เราไม่เคยได้ลอง
ออมขับรถ เอ ที วี ไปบนถนน
ที่มาที่ Wheelchair Farm ได้รับอะไรกลับไปบ้าง เยอะนะพี่คนพิการ ทำเกษตรบนเขาคนพิการถ้าคิดจะทำจริงผมว่าทำได้ครับ
ที่สระน้ำกุ้งจับล้อหมุนไปข้างหน้าค่อยๆพาวีลแชร์ลงสระน้ำเขาเลี้ยวไปตามโค้งของสระก้มหน้าและยิ้มข้อความตัวอักษรขอขอบคุณ at Wheelchair Farm มูลนิธินวัตกรรมทางสังคมออมนั่งบนวีลแชร์เขายิ้มข้อความตัวอักษรผลิตรายการโดยขึ้นโลโก้ Smile Riders ออมนอนหงายลอยน้ำมือประสานที่กลางอกกุ้งหัวเราะขึ้นข้อความตัวอักษรควบคุมรายการอลิสาแดงเอียดลีลาวดีสุขบางอำนวยการผลิตสมยศเกียรติอร่ามกุลนิสิตคูณผลคริสอัครราชประภาพรเฉลิมวณิช ออมและกุ้งนั่งอยู่ในสระน้ำและหันมายิ้มให้กันด้านหลังของพวกเขาที่พิงขอบสระอยู่และวีลแชร์คันหนึ่งที่อยู่บนหญ้าริมสระขึ้นโลโก้ชีวิตใครใช้ซะ Live Your Life โลโก้นกส้มไทย พี บี เอส